กรงขังของวัฏฏะ ตอนที่ 5 โดยหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน อย่าไปคิดให้เสียเวล่ำเวลา ที่ถูกกิเลสกล่อมไปนั่นน่ะ นั่นไม่ใช่เราตถาคตสอน นั่นไม่ใช่ธรรมตถาคต มันเป็นกลมายาของกิเลส เป็นเพลงกล่อมของกิเลสต่างหาก อย่าไปเชื่อ ถ้าไม่อยากจมอยู่ในวัฏฏะวนแล้วอย่าเชื่อ ให้เชื่อธรรมจะเป็นวัฏจิตขึ้นมาภายในใจ บริสุทธิ์พุทโธขึ้นมาที่ใจ ให้เชื่อตถาคตนะ พุทธังสรณังคัจฉามิ เปล่งถึงท่าน อุทิศชีวิตจิตใจข้อวัดปฏิบัติของตน ให้ถึงท่าน ธัมมังสรณังคัจฉามิ เป็นสิ่งที่วิเศษเลิศเลอ ไม่มีอะไรเสมอแล้ว ในสามแดนโลกธาตุนี้ มีพระนิพพาน หรือวิสุทธิธรรมเท่านั้น เป็นอันเดียวกัน มุ่งใจถวายลงไป สังฆังสรณังคัจฉามิ ท่านเหล่านี้เป็นผู้ที่สละเป็นสละตาย และได้ไปถึงธรรมขั้นบริสุทธิ์วิมุตติ พระนิพพาน ด้วยการอุตสาห์พยายาม เราเป็นลูกตถาคต เราถอยหลังทำไม เอาสิ สังฆังสรณังคัจฉามินี้ ว่ายังไง ถึงใจแล้ว ต้องถึงตัว ถึงปฏิปทาการดำเนินทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว จะพ้นเงื้อมือไปไม่ได้นะ ไม่อยู่ที่ไหน มรรคผลนิพพาน อยู่ที่จิตที่กำลังถูกลุมล้อมด้วยยาพิษทั้งหลายนี้ ฟันลงไป นักปฏิบัติ อย่าท้อถอย อย่าเห็นอันใดเลิศยิ่งกว่าศาสนธรรม หรือยิ่งกว่าสวากขาตธรรม ที่ตรัสไว้ชอบแล้วนี้ เราเคยคลุกเคล้า เราเคยล่ม เคยจมมากับวัฏวน กับเพลงของกิเลสนี้มานานแสนนาน แม้เราจำไม่ได้ก็ตามเถอะ ให้ถือหลักปัจจุบัน ที่ปรากฏอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทุกเวล่ำเวลา ทุกขณะที่สัมผัสสัมพันธ์กันอยู่นี้ เป็นสักขีพยานเถอะ แล้วนำธรรมเข้าไปกำจัด จะไม่มีกิเลสตัวใด ที่เหนือขอไปได้ เหนืออำนาจแห่งธรรมนี้ไปได้ เพราะธรรมนี้เป็นธรรมปราบกิเลสโดยตรงแล้ว ไม่ใช่ธรรมปราบธรรม ธรรมปราบกิเลส นำไปปราบ ต้องได้ต้องรู้ต้องเห็น การจะรู้ธรรมเห็นธรรม รู้ด้วยภาคปฏิบัติ ปริยัติศึกษาเล่าเรียนได้ยินได้ฟังมาแล้ว วิธีการอย่างไร ให้นำวิธีการนั้น มาประพฤติปฏิบัติ ปฏิเวท จะค่อยรู้แจ้งเห็นจริงไปโดยลำดับลำดา แต่ธรรมนั้น จะไม่เกิดเพียงความจำอย่างเดียว จำได้เท่าไหร่ ก็เต็มตู้เต็มหีบอยู่อย่างนั้น นี่ก็น่าคิด ศาสนธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมที่เลิศที่ประเสริฐ แต่กลายเป็นคัมภีร์ใบลานไปหมด อยู่ในตู้ในคัมภีร์ใบลาน ไปอยู่ในความจดความจำ ของผู้ท่องบนสังวัทยาย โดยไม่สนใจกับการปฏิบัติเลย ถ้าศาสนธรรม คือคัมภีร์ใบลาน คือความจดความจำเท่านั้น ใครก็จดได้จำได้ ท่องบนสังวัทยายได้กว้างแคบมากน้อย ก็เป็นแต่เพียงความจำ โลกเขาก็จำได้ยากอะไร มันไม่วิเศษ ไม่เห็นประจักษ์ ต้องเอาภาคปฏิบัติจับเข้าไป ถ้าเราอยากจะรู้จะเห็น อย่าให้ธรรมะของพระพุทธเจ้า ต้องเข้าไปดองอยู่ในสถานที่ไม่ควรดอง ไปดองอยู่ในคัมภีร์ใบลาน อยู่ในตู้ในหีบนี้ ในหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ ไปดองอยู่ในความจดความจำ ถือเอาความจดความจำเป็นของวิเศษ ถือเอาชื่อของอัฏฐะของธรรม ของกิเลสตัณหา อยู่ในคัมภีร์ใบลาน ว่าเป็นของวิเศษ วิเศษที่ไหนชื่อ กิเลสในคัมภีร์ใบลาน ได้ให้ความทุกข์แก่คัมภีร์ใบลานมีเหรอ มันทุกข์อยู่ที่ใจของเราต่างหาก กิเลสอยู่ที่ไหน ทุกข์อยู่ที่นั่น ให้ย่ำยีกันลงที่นี่กับกิเลส อย่าให้กิเลสย่ำยีเราก็แล้วกัน ให้เอามาใช้ เหมือนเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ มีมากขนาดไหน ไม่นำมาใช้ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เต็มตู้เต็มหีบก็เต็มอยู่นั้น แม้เงินทองข้าวของ จะมีล้นฟ้าก็ตาม มันก็ล้นฟ้าเฉยๆ ไม่เกิดประโยชน์แก่ผู้ไม่นำมาใช้ นี่เรียกจดจำได้มากน้อยเพียงไรก็เท่านั้นแหละ เหมือนเครื่องมือล้นฟ้านั่นเอง ไม่นำมาแก้มาไข มาถอดมาถอนกิเลส อันเป็นตัวฟืนตัวไฟ เผาลนอยู่ภายในจิตใจนี้ จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุข สว่างกระจ่างแจ้ง ถึงความหลุดพ้นไปที่ไหน เป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้า ท่านทรงสอนไว้แล้ว ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท ธรรมสามอย่างนี้ แยกกันไม่ได้ ถ้าผู้ต้องการผลจากศาสนธรรมอย่างแท้จริง ดังที่พระพุทธเจ้า ทรงรู้ทรงเห็น และทรงปฏิบัติมา จนสมบูรณ์แล้วนั้น ต้องดำเนินตามหลักของครูที่สอนนี้ พากันตั้งอกตั้งใจ ให้นำออกมาใช้ นำออกมาปฏิบัติ ให้เป็นภาคปฏิบัติ แล้วปฏิเวท จะแฝงตัวขึ้นมาภายในจิตใจของเรานี้ ไม่เอาจริงไม่เอาจัง ไปไม่รอดนะ อย่าเข้าใจว่า กิเลสจะอ่อนกำลัง อย่าเข้าใจว่า กิเลสนี้มีวัยเหมือนเด็กเล็ก เข้ามาหาหนุ่มสาวเฒ่าแก่ไปอย่างนั้นนะ ราคะตัณหาคืออะไร คือกิเลส มันเคยแก่ไหม ความโลภความโกรธความหลง เคยแก่ไหม คนแก่แล้วกิเลสแก่ด้วยไหม เราพิจารณาดูสิ กิเลสไม่เคยแก่ สังขารร่างกายเครื่องมือของกิเลสมันแก่ แต่กิเลสไม่เคยแก่ หนุ่มฟ้ออยู่นั่น คึกคะนองได้ตลอด จนกระทั่งจะหมดลมหายใจ ยังคึกคะนองได้สบาย โกรธได้สบาย หลงได้สบาย เพราะอันนี้ไม่ขึ้นอยู่กับวัย มันขึ้นอยู่กับหลักธรรมชาติของมันเอง เมื่อเป็นเช่นนั้น ธรรมะเป็นอย่างไร ต้องนำมาประพฤติปฏิบัติ ธรรมะไม่มีวัยเหมือนกัน ไม่มีคร่ำคลาชราไปเหมือนกัน ถ้าเราผู้ปฏิบัติธรรม ไม่เป็นตัวคร่ำคลาชราเสีย ทั้งๆที่หนุ่มฟ้ออยู่นี้ นำมาประพฤติปฏิบัติ ต้องรู้ต้องเห็น ดังพระพุทธเจ้า และสาวกทั้งหลายท่านรู้ท่านเห็น เพราะธรรมนี้เป็นธรรมสดสดร้อนๆแท้ๆ ไม่มีกาลไม่มีสถานที่ เหมือนกับกิเลสไม่มีกาลสถานที่ ธรรมก็ไม่มีกาลสถานที่ ฟังกันลงไป มันมืดตรงไหน ตามไฟขึ้นไป จะสว่างที่ตรงนั้น มันรกรุงรังตรงไหน หรือถอนสิ่งที่รกรุงรังออก ความเตียนโล่งจะปรากฏขึ้นมา เดี๋ยวนี้มันรกอยู่ที่จิต มืดอยู่ที่จิต ถอดถอนออกจากจิตนี้ เปิดสติปัญญา ศรัทธา ความเพียรขึ้นที่จิตนี้ จะสว่างจ้าขึ้นภายในใจ แล้วหายสงสัย ไม่มีอะไรที่จะหายสงสัย ยิ่งกว่าจิตกับธรรม เข้าสัมผัสสัมพันธ์ และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี้เลย หายสงสัย ไม่ต้องไปถามใคร พูดแล้วก็สาธุ แม้พระพุทธเจ้ากี่พระองค์ก็ตาม มาประทับอยู่ตรงหน้า ก็ไม่ทูลถามท่าน ถามไปทำไม ของอันเดียวกัน รู้อย่างเดียวกัน สันทิฏฐิโก บ่งบอกชัดเจนอยู่แล้ว สุดท้ายก็คือบ่งบอกธรรมชาติที่บริสุทธิ์นี่เอง จะบ่งบอกอะไร บ่งบอกมาโดยลำดับลำดา จนกระทั่งถึงขั้นบริสุทธิ์เต็มดวงแล้ว ถามพระพุทธเจ้าหาอะไร ของอันเดียวกัน รู้อย่างเดียวกัน เห็นอย่างเดียวกัน เหมือนกับเรารับประทานหรือฉันจังหันนี้ มันอิ่มอย่างเดียวกัน รสชาติอย่างเดียวกัน ถามกันหาอะไร เมื่อถึงความพอตัวแล้ว มันก็หยุดเอง จากการรับประทานด้วยกัน ด้วยการขบการฉัน ไม่จำเป็นต้องถามกัน มีกี่ร้อยกี่พันคน รับประทานอยู่ในวงเดียวกันก็ตาม ไม่มีใครถามใครแหละ เพราะเป็นความจริงอย่างเดียวกัน ถามกันหาอะไร นี่ก็เหมือนกันฉันนั้น ไม่มีอะไรผิดแปลกกันเลย